ไม่ต้อง
มาที่เมนูแรกนะครับยำปูไข่ดองจะบอกว่ามาเมืองจันทร์ไม่กินปูไข่ดองนี่ผิดมากๆนะครับเพราะนี่คือแหล่งเขาเลยแล้วดูดิดูความแซ่บร้านนี้นะเวลาเรามาที่เขาสอยดาวทุกๆปีเนาะเราต้องมากินร้านนี้ตลอดกินทุกคืนนะฮะทุกคืนจริงๆความแซ่บของเขานะครับลงไปเป็นแบบนี้
จริงต้องกิน เขามีอาหารอร่อยหลายอย่าง
อร่อยหลายอย่างมากทั้งไทยและเทศมา สวัสดีครับนะครับลุยฮะ โอ้โห
ยังไงคะ กินไปทั้งฝาเลยจ้ะ
นี่ สดใสมาก
ให้หยิบมาให้กล้องดูก็เลยกินเหรอ
เขาแช่จนแบบเป็นวุ้นๆเลย
เลิศ เราเส้นมาแล้วกรอบกรุบ
เฮ้ย ร้านนี้สุดจริงว่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เขาสอยดาวนะคะจันทบุรีค่ะอากาศดีมากเลย
ใช่ ดีสุดๆจริงๆ
ลมมันเย็น
ใช่วันนี้จะพาคุณวดีมากินที่ร้านนี้ครับพลอยอิงดาวครับร้านนี้มาทุกครั้งต้องกินทุกครั้งอร่อยมากครับไปเลยกันไปและที่นี่นะครับเขามีผักออร์แกนิกใช่ไหมปลูกเองด้วย
ใช่อร่อยมากเป็นร้านประจำ คือร้านเนี้ยเขาจะปลูกผักเองด้วยตามนี้ดูสิสวยมากแล้วแบบใหญ่
ใช่สวยมาก
คือถ้ากินสลัดที่นี่ก็นี่ผักนี่เลยจ้ะ
ถูกต้องครับโอ้โหช่อโตๆเลยเอาเดี๋ยวก่อน
ดูดิดูขนาด
ดูสิ ผักที่นี่สดมากนะแล้วอากาศวันนี้มันจะเย็นกว่าข้างล่างมันเป็นเขาเนาะ โอ้โหดูสิ
ใช่แล้ว
ยาวไปเลย วู้
ถึงจะอยู่บนเขานะคะแต่เราก็ต้องแซบนะจ๊ะ
ถูกต้องจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศวิวดีมากๆมากๆจริงๆ
จริง
สุดๆเลยโอ้โห
ท้องฟ้าสีฟ้าเชีย
ใช่
ว
น่ากับคนรักนะครับสุดจังเลยอ่ะ
แล้วไปไฮไลท์เลย อันเนี้ยถ้าใครได้มานะคะที่พลอยอิงดาวที่เขาสอยดาวต้องสั่ง โอ้โห อ่ะจะตักก็ตักเลยค่ะคุณ
คือทีเด่นจริงครับใช้ช้อนเลยนะก็กินคนเดียวอยู่แล้วสองกินสองคนอยู่แล้วสามีภรรยานี่ แกงเหลือง ปลากระพงหน่อไม้ดอง
ว่าดีกินได้คำเดียวสองคำอ่ะสามคำอ่ะเพราะเผ็ดมา
อร่อยมาก
ก เผ็ดทะลุไปเลยจ้ะ
ถึงเครื่องมากๆแล้วดู
จริง
ชิ้นเนื้อปลาก็ให้แบบ
ไหนตักขึ้นมาสิคะ
ให้แบบชิ้นใหญ่ๆโตๆอย่างนี้มาเลย
ไหนขอดูเนื้อปลาขาวๆหน่อยนี่อย่างนี้นะจ๊ะ
นี่ เนื้อปลาขาวแบบนี้นะฮะ น้ำราดนะมาเหยื่อข้าวก่อนวางบนข้าวแล้วลุยฮะ
เราต้องกินกับข้าวนะเพราะมันเผ็ดมาก
แซ่บมาก
บอกโอปป้านะคะกินของเผ็ดไม่ต้องห่วงมีข้าวรองท้องมากมาย
ดีมาก
ดีมากจริง
นี่ หน่อไม้ดองนะครับ แบบนี้นะแกงเหลืองหน่อไม้ดองนะกินหน่อไม้ดองเนาะราดแบบนี้ ลุยฮะ โอ้โห
แล้วเรามาของที่ซอฟต์ๆบ้าง แต่ว่าอร่อยมากนะคะ
อืม
อันนี้คือไข่ตุ๋น นี่
ครับ
เป็นแบบหม้อไฟนะ
อืม
โอป้ากินคนเดียวทั้งหม้อพูดจริงอันเนี้ย
เนี่ยจริงๆไข่ตุ๋นอร่อยมากไข่ตุ๋นทะเลนะใส่เครื่องหลายๆอย่าง
อืม
อร่อยมากเนี่ยครับ เบาๆเชงๆเลยมา
เบาๆมากเลยค่ะคุณ
เลยฮะ
เบาบ้างอะไรบ้าง
อร่อยมาก
เนอะ เนื้อเนียน
มันมีทั้งกุ้งมีทั้งหมึกอะไรอยู่ข้างในจะบอกว่ามันตัดรสชาติได้ดีมากๆอ่ะของความแซ่บเมื่อกี้อยากกินมันแซ่บๆนี่ใช่ไหมฮะ นี่
ยังไงคะ
ราดแบบนี้ฮะแกงเหลืองราดแบบนี้ลงไปได้หมดทุกอย่างเพราะเรากินอยู่แล้วมา
ได้เหรอ
ลุยครับ ดีมาก
และมาจันทบุรีนะคะ จะไม่กินกระวานไม่ได้อ่ะให้ดูหน่อกระวานก่อน มีใครรู้จักไหมมันจะรสชาติเหมือนมิ้นท์อ่ะ กินแล้วมันสดชื่น
เหมือนมิ้นท์กับข่าผสมกันหน่อกระวาน
เออจริง อร่อยมาก
มีความเป็นเมน
อันนี้คือปลาดุกผัดเผ็ดกระวาน
ทอล ใช่ครับ เนื้อปลาดุกชิ้นหนาๆอย่างนี้นะฮะนี่หอมมากๆจะขออนุญาต
หอมเชียวอะ เดี๋ยวยังไม่ได้เห็นปลาดุกเลยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้โฟกัส
นี่ไม่เอาปลาดุกมาวางไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยวต้องแกะเนื้ออยู่ดีไง
ให้ดูชิ้นปลาดุกนะจ๊ะ
เป็นชิ้นปลาดุกนี้นะครับ เราจะแกะเนื้อออกมา
ระหว่างรอแกะพอดีให้ดูเครื่องของเขาก่อน
ตึ๊ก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  ขอบคุณครับ
แล้วเครื่องแกงของภาคตะวันออกนี่คือ เผ็ดร้อน
มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะนัวและเผ็ดร้อนและหอมมากๆนี่ฮะ
เผ็ดร้อนเวอร์ เผ็ดร้อนเวอร์
แต่เราถ้าเรากลัวไม่เผ็ดร้อนร้านนี้เขาก็รู้จักเราเป็นการดีมากเขาก็พริกมาให้เพิ่ม
น่าจะพอแล้วแหละ ฉันว่า
มา ลุยฮะ
อย่างเราทำกับข้าวที่อยู่กรุงเทพอ่ะ โอป้าก็จะให้แม่นะคะ ส่งเครื่องแกงจากจังหวัดตราดไป เพราะมันจะเผ็ดร้อนสะใจโอป้าที่สุด
ก็ดีมันหอมมาก
เออ มันหอมจริง ๆอันเนี้ย
หอมมากๆ
มันหอมหอม มันหอมกระวานด้วย
เฮ้ย
ก็พริกแกงด้วย
ใช่ครับมันดีจริงๆมาฮะลุยฮะ
เลิศเลอ
จังหวะต้องกินนะ
มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้มา อากาศดีอาหารอร่อย
ลุยครับ พออิงดาวนะอาหารดีทุกอย่างบรรยากาศดีอากาศสุดยอดโคตรเฉียบครับ
และไปทุกที่ทุกครั้ง
ตำปูลาไม่ใช่ตำปูลาตำปลาร้าปูม้าดองมาตำปูลาเลย
ส้มตำต้องมา ตำปูปลาร้านะคะ
ตำปูม้า นี่ใส่ปูม้าด้วย
พูดงงไปหมดแล้วตอนนี้
จันทบุรีนะยังไงก็ต้องกินปูจริง ลุยครับ
คุณเผ็ดเหรอคะ หน้าตาคุณดู
ต้องเหมือนแบบมาก
ไหนคุณเอาเนื้อปูมาให้ดูอีกทีสิคะว่ามันสดใสขนาดไหน
ก็ดี
คือความสดใสที่แท้จริง
เป็นวุ้นๆเลยอะ
ชอบ
พลาดไม่ได้ ลุยฮะ
ดูสิลมที่พัด ผมโอป้ากระดิกเบาๆ
และนี่คือหมี่กรอบชาววังของขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ
แต่ก่อนที่เราจะกินให้แมวก่อน
ให้แงวก่อนให้แงวเอาแง
อ่ะ มัมมัมได้ไหมครับ
ว
โอ้คิดถึงจุ๊จุ๊
แบบได้ไหมครับ โอ้ยอร่อยเลยเงี้ยวแงว
สงสารหิวอ่ะ
น่ารักโอเคมาหวัดดี มาลุย
น่ากินน่ากิน
นี่คือ น่ากลิ่นหมี่กรอบชาววังสูตรของคุณยายเขานะครับของทางร้านของน้องพีมเขา
น่ากินมาก ใช่ เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำที่อยากให้เราลองชิมนะคะ
มาลองดูเขาบอกให้คลุกเลย
เขาก็บอกว่า ให้เราดูสิเธอมาถ่ายตรงนี้ถ่ายบน
โอ้โหดู
top นี่
ท็อปอยู่นี่
ดู
น่ากินมาก
อู้ไม่ได้ทอดง่ายนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้โห
เป็นหมี่กรอบนะจ๊ะเขาบอกให้คลุก
ขอบคุณทางร้านนะครับที่อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้เราเลยอันนี้เป็นเมนูที่เราไม่สั่งแต่เขาบอกว่าเมนูนี้เด็ดจริงอยากให้เราลองชิมดู
คลุกไปหมดทุกอย่างเลยโอ๊ยขอโทษค่ะทำหก
คลุกไปหมดเลยครับพี่รัก
โอ้โหพริก นี่เดี๋ยวดู
เอาโปรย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 เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เกลี่ยออก
แล้วคลุกพริกตัวนี้ขึ้นมาเลยเหรอ
ผักข้างล่างไม่ต้องค่ะหลายผักเนี่ยไม่ต้องค่ะเอาแค่เครื่องอย่างเดียวค่ะคลุกไปเฉย
อ้าวเหรอ อ๋อโอเค เดี๋ยววันดีคลุกครับพ่อ
เห็นไหมล่ะครับว่าอากาศมันดีจริงๆแล้วดูข้างหลังดิวิวธรรมชาติแบบเนี้ย
แป๊บเดียวนะจ๊ะ
เขาสอยดาวเรามาทุกปีจริงๆนะ มากับครอบครัว ของเจวีมีความสุขมาก
ใช่เพราะว่าเรา มาตีกอล์ฟด้วย
ฮะ ส่วนเรามากินครับบีบมะนาวลงไปแบบนี้อ้าวหวัดด
นี่ช่วงที่
ี
คนอื่นเขาตีกอล์ฟกันอยู่ เราก็
เราก็มาเซิร์งกันกินกัน happy โอเค โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ได้อย่างได้อย่างได้อย่าง
ได้ละลุยเลยลุยเลยถ้าคำหนึ่งก็เป็นยังไงรสชาติ
ต้องกินตรงหมี่นี่แหละกับกุ้ง
ต้องมีกับกุ้ง ไฮไลท์เขาเลย
พอเป็นกุ้งกินทั้งเปลือกเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ลุยครับ
มันเนื้อให้หวานหน่อยๆแต่หวานบอกแล้วอาหารบางอย่างมันต้องหวานมันจะ
ใช่ใช่หวานจะมันกลมกล่อมแน่นอน
ใช่จริงๆมันต้องกินกับนี่แหละ
มา
เอาป้ารอไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ละชิมมั่ง
เนี่ยเธอต้องกินอย่างเงี้ยกระเทียมกับพริกกับฉันนะกิน
นี่นะฮะลุยครับ
เป็นความหวานที่อร่อย
อร่อยแล้วกรอบมาก มันกลมกล่อม มันแบบไม่หวานเกินไปแล้วกรอบจริงๆแล้วหอมมากๆเฮ้ยเมนูนี้เด็ดว่ะจัดเจมพออิงดาวนะชิลมากบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยราคาดีทุกอย่าง perfect ลงตัวมาก
ราคากันเองมาก
มาคนรักยิ่งพิเศษสุดยอดมากครับ
จ้ะนึกว่าจะลืม
เริ่มแล้วจุ๊บ